สวัสดีครับทุกคนพบกับ David นะครับหรือผมนี้เองนะครับวันนี้ผมจะมาสอนภาษาอังกฤษเรื่องของวันประจำสัปดาห์นะครับทุกคนรู้ใช่ไหมว่าในหนึ่งสัปดาห์มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดวันนะครับและตัวย่อภาษาอังกฤษของวันนั้นเขาเขียนยังไงกันบ้างเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับเริ่มเลยวันจันทร์ Monday นะครับ Monday ตัวย่อก็คือ M O N ง่ายๆนะครับ M O N Monday โอเค วันต่อไปนะครับ Tuesday Tuesday หรือวันอังคารนั่นเองนะครับตัวย่อก็คือ T U E นั่นเองนะครับ T U E โอเควันต่อไปนะครับวันพุธนะครับก็คือ Wednesday Wednesday นะครับตัวย่อก็คือ W E D ง่ายๆนะครับ W E D นะครับวันต่อไปนะครับ Thursday นะครับ Thursday หรือวันพฤหัสบดีนั่นเองนะครับง่ายๆก็วันพฤหัสนั่นเองนะครับโอเคตัวย่อนะครับ T H U นะครับ T H U นะครับโอเค วันต่อไปนะครับ Friday นะครับ Friday หรือวันศุกร์นั่นเองนะครับโอเคตัวย่อก็คือ F R I นั่นเองครับ F R I Friday วันต่อไปครับ Saturday Saturday หรือวันเสาร์นั่นเองนะครับ Saturday S A T ตัวย่อคือ S A T นะครับโอเควันสุดท้ายแล้วนะครับ Sunday นะครับ Sunday หรือตัวย่อก็คือ S U N วันอาทิตย์นะครับ Sunday S U N โอเคนะครับหมดแล้วนะครับใครสนใจเรียนต่อเรียนอะไรเพิ่มเติมฟรีนะครับอย่าลืมติดตามเราด้วยนะครับที่ Facebook และ YouTube Videos ของ GoBlackboard นะครับพบกันข้างหน้านะครับพบกันใหม่ข้างหน้านะครับสวัสดีครับ